ไฟแท่ง RGB ฟังก์ชันครบจบในเซตเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับเจ้า Luxio รุ่น P200 นะคะ มาดูกันว่าข้างในกล่องอ่ะเขาจะให้อะไรมาบ้าง เปิดถุงเข้ามาแล้วก็จะเจอกับรีโมทไฟแท่ง แม่เหล็กนะคะ และสำหรับแผ่นเหล็กที่เขาให้มานะคะ เราก็สามารถเอาไปติดกับผ้าม่านแบบนี้ได้เลย มีคู่มือด้วย อุ้ยชอบถุงมากเลยอะทุกคนมันเป็นแบบกำมะหยี่อะมันดูหรู สายคล้องแขน เอาไว้ใส่ไฟอันนึง แล้วก็ใส่รีโมทอีกอันนึง สายชาร์จนะคะ Type C มี Grid ด้วย เอาไว้ scope แสงนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูการควบคุมไฟกันนะ กด1ทีเปิด กดอีก1ทีปิด ถ้าจะเปลี่ยนไฟเราก็จะกด2ทีนะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะให้มันลดเพิ่มความสว่างก็กดค้าง ทีนี้เรามาดูช่องชาร์จ Type C นะคะ แล้วก็สามารถชาร์จกับสายชาร์จที่เขาให้มาได้เลย ส่วนช่อง USB นะคะเราก็สามารถเสียบชาร์จแบตกับมือถือได้เลย นอกจากเป็นไฟแล้วเนี่ยยังเป็น power bank ได้ด้วยนะคะมันจะมีรูสกรู1/4นะคะ เอาไว้ต่อขาตั้งนะ เราสามารถต่อขาตั้งแล้วแต่ขนาดเลยว่าอยากจะใช้เป็นขนาดเท่าไหน แล้วก็การควบคุมไฟเนี่ย เราจะควบคุมผ่านรีโมทนะคะ การควบคุมผ่านรีโมทก็ง่ายมากๆเลย แค่กด1ทีปุ๊บ แล้วก็สามารถกดเปลี่ยนสีที่รีโมทได้เลย การควบคุมผ่านรีโมทนะ เราก็สามารถควบคุมด้วยรีโมทตัวเดียวแต่ว่าไฟหลายๆตัวได้เลย เดี๋ยวเราจะลองอันนี้เป็นสีเหลือง โอเค ข้างหลังเป็นสีแดง นอกจากจะควบคุมผ่านตัวไฟ แล้วก็รีโมท เรายังสามารถควบคุมผ่านมือถือได้อีกด้วยนะทุกคน การควบคุมไฟในมือถือนะคะ เราก็สามารถปรับอุณหภูมิได้ตามชอบเลย เป็นสีส้ม นวลๆ หรือว่าจะเป็นสีขาวสว่างเลยก็ได้นะ แล้วก็สี RGB เนี่ย เราสามารถปรับได้ 36,000 สีเลย มีโหมดปรับตามจังหวะด้วยนะ การนำไปประยุกต์ใช้งานของเขาเนี่ยก็เหมาะกับหลากหลายสายอาชีพเลย ไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพบุคคล ถ่ายภาพสินค้า ไลฟ์สดแบบนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ กับเจ้าไฟแท่ง Luxio P200 ตัวนี้ที่มีฟังก์ชันครบ แล้วก็ขนาดดีไซน์เนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ ในราคาเพียง 2,390 บาท และสำหรับใครนะคะที่สนใจไฟแท่ง Luxio P200 ตัวนี้ก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ได้ที่ร้าน AIMAN Studio หรือว่าจะสอบถามสั่งซื้อได้ที่ช่องทางตามนี้เลยนะคะ